แผ่นลายกันลื่น ลาย ห้า ขีด หรือลายตีนเป็ด หน้าตาเป็นยังไงใช้อะไรได้บ้างดูกันค่ะ
I don't, I don't smoke, but I'll go outside with you, baby.
สวัสดีค่ะ มิสลิสและช่องสยามพิเลสค่ะ ภูมิใจนำเสนอ และก่อนที่จะรับชมผลิตภัณฑ์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานสยามพิเลสและมิสลิสค่ะ วันนี้นะคะจะพามาดูแผ่นลายกันลื่น ลายที่ทุกคนเห็นมาตลอดนะคะ ต้องเจอกันเยอะแยะมากมาย แต่หลายคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร และใช้ทำงานอะไรได้บ้าง วันนี้นะคะมิสลิสจะมาให้ สาม ข้อกับตัวแผ่นลายกันลื่น ลายตีนเป็ด อย่างข้อแรกนะคะ ในตัวของแผ่นลายกันลื่น วัสดุที่ผลิตมีทั้งเหล็กสแตนเลสอลูมิเนียมค่ะ และตัวความหนานะคะจะเริ่มต้นที่ ศูนย์จุดเจ็ด มิลค่ะ ในระดับของ ศูนย์จุดเจ็ด มิลนะคะ ก็จะผลิตไปด้วยทั้งอลูมิเนียม แต่ถ้าเป็นการผลิตที่เป็นเหล็กมาตรฐาน เอส เอส สี่ร้อย หรือ เอส พี ซี ซี ก็จะมีความหนาตั้งแต่ หนึ่ง มิลขึ้นไป แล้วแต่ที่ลูกค้าจะเลือกใช้สามารถสั่งได้เลยค่ะ ข้อ สอง ส่วนของขนาดแผ่นเรามีขนาดมาตรฐานอยู่ที่ขนาดเมตรยี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบและห้าคูณสิบฟุตค่ะทำความหนาสูงสุดได้ถึง หก มิลด้วยกันนะคะ และข้อ สาม ตัวนี้เนี่ยจะผลิตเป็นหน้านูน ส่วนด้านล่างจะเป็นหลังบุ๋มค่ะ ตัวแผ่นเราจะผลิตมาจะไม่มีระยะขอบเลยนะคะ จะใช้เครื่องจักรในการผลิตเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดทำให้คุณลูกค้าได้ใช้งานของตัวแผ่นลายได้เต็มๆแผ่น เพราะในตัวสมัยก่อนที่ผลิตแผ่นออกมานะคะ มันจะมีระยะขอบทำให้ไม่สามารถชนลายจบทุกเส้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกงานการลื่นงานที่ทำเป็นผนังโชว์ต่างๆ ริบก็จะมีทั้งปูพื้นและทำเป็น partition ในการตกแต่ง ไม่ได้มีข้อจำกัดที่จะต้องใช้แค่พื้นทางเดินเท่านั้นค่ะ ในสเปคของแผ่นลายตีนเป็ดเนี่ยมีขนาดกว้างยาวเท่าไหร่มิสลิสพาไปวัดกันค่ะ ในแนวยาวนะคะ ตัวนี้ก็จะมีความกว้างอยู่ที่ สี่สิบ มิลนะคะ แนวยาวก็จะมีความกว้าง สามจุดสาม มิลนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นระยะของทั้งแนวกว้างและแนวยาวของลายตีนเป็ด จะมีความหนาอยู่ที่ สอง มิลด้วยกันค่ะ และในงานตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าเลือกจะนำไปใช้เป็นปูพื้นทางเดินตรงบันไดค่ะ และที่หน้างานจะนำไปตัดเพื่อให้ตรงตามระยะของหน้างาน ถ้าคุณลูกค้าอยากจะให้เราตัดจากฝั่งโรงงานคุณก็จะได้แนวระยะที่สวยตรงค่ะ แต่หน้างานก็ยังสามารถใช้ใบเจียตัดหรืออุปกรณ์ที่เหมาะสมในการตัดแต่งที่หน้างานได้นะคะ ที่สำคัญในตัวแผ่นเลือกความหนาที่ตั้งแต่ หนึ่ง มิลก็สามารถเชื่อมออกได้ปกติไม่ได้ขาดง่ายเนื่องจากเป็นแผ่นเรียบทึบนั่นเองค่ะ ถ้าคุณสั่งซื้อมาเราก็มีกระบวนการจัดส่งทั่วประเทศ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมอย่าลืม inbox มาปรึกษาได้ที่สยาม เก้าเก้า ค่ะ